สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอคลิปวิดีโอสั้นนะครับ ที่เกี่ยวกับโรคติดต่อทางพันธุกรรมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ นักเรียนทุกคนครับ วันนี้คุณครูจะมีงานให้ทำนะครับ ก็คืองานระบายสีต้นไม้นะครับ และนี่จะพี่เขาจะแจกกระดาษให้นะครับ คนละแผ่นแล้วให้เราระบายสีครับแล้วพี่ครับแจกเลยครับ เป็นไงบ้างครับ
กูก็ระบายอย่างเงี้ยตอนเด็กอ่ะ
เป็นไงบ้าง โอ้ คนนี้
ไอ้เกียนี่สมาธิสั้นจัด
สวยครับสวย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 อย่าไปว่าเพื่อนเขา เราระบายของเราไปสิ เออ ระบายของเราไปครับ เป็นไง สวยไหมเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยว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 นักเรียนทำไมระบายสีแปลกกว่าเพื่อนนะครับ
ก็อันนี้ก็สีเขียวเนี่ยครับ
สีเขียวเหรอครับ ไหนดูของเพื่อนดิ ดูของเพื่อนสิ เหมือนกันไหม
ไม่ครับ อันนี้สีแดงนะครับ
อ้าว ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว แบบนี้ไม่ใช่นะครับเอ่อหนูเคยเป็นโรคอะไรมาไหมลูก หนูตั้งแต่เกิดเป็นโรคอะไรไหม
ไม่นะครับ
ตาบอดสีไหม
ไม่นะครับ
ไม่ใช่ไหมอ๋อเอานักเรียนทุกคนเสร็จกันหรือยังครับโอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเรียกมาทีละคนนะครับ ให้ present ที่หน้าห้องนะครับผม อ่ะ คนแรกนะครับ เริ่มที่น้องวานะครับ ไหนลองอธิบายสิครับว่าต้นไม้ต้นนี้ระบายสีอะไรบ้างครับ
ระบายสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวครับ แล้วก็มีคนสองคน แล้วก็พระอาทิตย์ดวงหนึ่งครับ
โอเคครับ ถือว่าเก่งมากเลยนะครับน้องวาครับ ขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็นน้องเบสนะครับผม ลองอธิบายสิครับว่าใช้สีอะไรบ้างครับในการระบายต้นไม้
เอ่อ วันนี้ผมระบายสีต้นไม้เป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีใบไม้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็พระอาทิตย์ผมเป็นสีแดงนะครับ ครูครับ ทำไมต้นไม้ของเพื่อนกับของผมมันไม่เหมือนกันล่ะครับ
โรคตาบอดสีนะครับ คือภาวะที่ทำให้การมองเห็นสีผิดปกติไปนะครับ โดยเฉพาะสีแดงและสีเขียว มักเป็นมาตั้งแต่เกิด และถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับ เพราะว่ามีการผิดปกติทางยีนครับ พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับ โรคนี้ไม่ทำให้ตาบอด แต่การมองสีเพี้ยนไป และยากต่อการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันครับ
เพลียๆ
เป็นยังไง
มันมึนๆอ่ะ
ไม่มีแบบสติเหรอ
อืม
และนี่นะครับคือโรคเบาหวานเป็นโรคที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับผิดปกติเนื่องจากขาดอินซูลินในร่างกายผู้ป่วยมักมีอาการปัสสาวะบ่อยกระหายน้ำหิวน้ำหิวบ่อยเหนื่อยง่ายและแผลหายช้าและมีอาการเป็นลมวูบ และหากไม่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอาจเกิดอาการแทรกซ้อนต่อร่างกายได้ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเออไอ้สัตว์ ไอ้เหรอ มึงไหวไหมเนี่ย เป็นไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเป็นไรเพื่อน เฮ้ยเป็นไร เพื่อนเป็นไร เพื่อนเป็นไร ไอ้เหรอไอ้เหรอไอ้เหรอ
ดาวน์ซินโดรมเป็นภาวะความผิดปกติทางพันธุกรรม ทำให้พัฒนาช้ากว่าปกติ มักมีลักษณะเฉพาะ เช่น ตาเฉียง ดั้งจมูกแบน ลิ้นโต ตัวเตี้ย กล้ามเนื้ออ่อนแรง และอาจมีภาวะบกพร่องทางสติปัญญา รวมถึง รวมถึงเสี่ยงต่อโรคหัวใจและปัญหาสุขภาพอื่นๆ การรับมือกับโรคดาวน์ซินโดรมนะครับ คือการดูแลอย่างใกล้ชิด ส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่เด็ก ให้การศึกษาและฝึกทักษะตามความสามารถ ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และให้กำลังใจจากครอบครัวกับสังคม เพื่อให้ใช้ชีวิต ให้มีคุณภาพครับ
โรคติดต่อทางพันธุกรรมนะครับคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนและโครโมโซมซึ่งสามารถถ่ายทอดจากบิดามารดาสู่บุตรได้ตั้งแต่กำเนิดโรคกลุ่มนี้ไม่สามารถติดต่อทางการสัมผัสได้การอยู่ใกล้ชิดหรือการใช้ชีวิตร่วมกันได้นะครับผู้ปกครองบางรายอาจไม่ทราบนะครับว่าตัวเองมีพาหะนำโรคและสามารถถ่ายทอดยีนผิดปกติไปยังบุตรได้นะครับตัวอย่างของโรคพันธุกรรมได้แก่ตาบอดสีดาวน์ซินโดรมและเบาหวานนะครับการป้องกันและการรับมือที่เหมาะสมคือการตรวจคัดกรองทางพันธุกรรมการวางแผนครอบครัวและการรักษาตามคำแนะนำของแพทย์ครับ
แหมทำไปได้
หัวเราะกูแล้วเนี่ย
โอ้ไม่นะมันไม่นี้
ตัวอย่างของโรคพันธุกรรมนะครับได้แก่ตาบอดสีดาวน์ซินโดรมและ